สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กโรลอีกแล้วจ้า มาเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นเนาะจ้าพี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งอ่าช็อกโกแลตก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิลเนาะค่ะเนาะพี่TIK'S สิเอามาแต่งหน้า เอาไว้จะแต่งหน้าเค้กค่ะพี่น้อง เอาไว้ตกแต่งเค้กเนาะค่ะเนาะ แบบว่าอ่าถ้าเกิดช็อกโกแลตส่วนมากเขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆกลมๆเนาะค่ะให้เฮาเนาะ แล้วบัดนี้เฮาบ่มักค่ะพี่น้อง พี่TIK'S ก็เลยเอามาแต่งเป็นรูปร่างที่พี่TIK'S มักเนาะค่ะแล้วแบบตามใจชอบค่ะพี่น้อง เอาไว้แต่งเค้กค่ะพี่น้อง แบบว่าเวลาเราแต่งผลไม้เค้กผลไม้หรือว่าเค้กตกแต่งเค้กหยังต่างๆเค้กช็อกโกแลตนะคะพี่น้อง พี่TIK'S ก็สามารถเอาตัวนี้ไปเสียบเนาะค่ะเทิงๆเค้กให้มันดูแบบอ่าน่ากินและมีสีสันขึ้นกว่าเก่าค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องสามารถวาดได้ตามใจชอบจ้ะอันนี้พี่TIK'S แค่เบิ่งซื่อๆค่ะพี่น้องพี่TIK'S ก็บ่ได้ว่าใส่เบิดดอกพี่TIK'S ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆจ้ะลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอาจจะเฮ็ดเป็นรูปร่างต่างๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วหลังจากนั้นช็อกโกแลตมันจะแข็งโตค่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องก็แกะออกมาจากกระดาษก็แกะออกเลยแล้วก็มา เอามาวางไว้เทิงเค้กเฮาค่ะพี่น้องมาตกแต่งจ้ะอย่างง่ายเลยจ้ะ ถ้าเกิดพี่น้องใส่บ่เบิดอย่าทิ้งเด้อค่ะเด้อพี่น้องก็แกะเอาขึ้นมาคือเก่าล่ะค่ะแกะเสร็จแล้วก็เอาไปฮีตให้มันเป็นน้ำเราเก็บไว้เอ่อเก็บไว้คือเก่าค่ะพี่น้องบ่ได้มีปัญหาเลย อันนี้จะเป็นเค้กโรลนะคะพี่น้องเนาะพี่TIK'S จะใส่ช็อกโกแลตค่ะพี่น้องช็อกโกแลตเค้กแล้วก็ช็อกโกแลตอ่าบัตเตอร์ครีมเนาะจ้ะเนาะ พี่TIK'S จะเฮ็ดคือขอนไม้จ้าก็คือว่าใส่อ่า อ่า scraper เนาะค่ะแบบฟันปลาค่ะพี่น้องพี่TIK'S จะกวาดเนื้อเนื้อครีมนะคะพี่น้องให้มันเป็นร่องเป็นร่องเนาะจ้ะเนาะ แล้วเนื้อครีมด้านอ่า แบบว่าด้านอันข้างหน้ามันน่ะพี่TIK'S จะบ่ได้เฮ็ดให้เรียบเลยค่ะพี่น้องพี่น้องจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นเส้นเป็นเส้นพี่TIK'S จะเฮ็ดคือกับขอนไม้ขอนซุงที่มันแตกนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นก็อ่าราดด้วยช็อกโกแลตเนาะจ้ะเนาะ แล้วพี่TIK'S ก็เอาช็อกโกแลตที่พี่TIK'S อ่า อ่าเฮ็ดไว้ค่ะพี่น้องพี่TIK'S จะมาวางข้างบน ช็อกโกแลตอ่าทรัฟเฟิลตัวนี้เนาะค่ะมันจะมีรสชาติแบบว่าขมๆนิดนึงค่ะพี่น้องเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามากินแบบ ช็อกโกแลตแบบขมๆนะคะแต่มันอร่อยดีเด้อค่ะมันบ่แม่นว่าขมแบบ อันแบบคืออันเฮาเด้ค่ะมันจะขมแบบขมช็อกโกแลตนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'S จะใส่อ่า sprinkle เนาะค่ะสีทองค่ะพี่น้องมาตกแต่ง หลังจากนั้นพี่TIK'S จะเฮ็ดเป็นดอกสนค่ะพี่น้องดอกสนเนาะจ้ะเนาะพี่TIK'S จะใส่ไม้ค่ะพี่น้อง ไม้เสียบหมากแอปเปิลเนาะค่ะเนาะเป็นไม้ อันนี้พี่TIK'S บ่ได้ใส่อ่ะฐานรองอันเฮ็ดดอกไม้เด้อค่ะพี่TIK'S จะใส่ไม้เลยค่ะมันจะเฮ็ดง่าย แล้วก็ให้พี่น้องม้วนๆเอาเลยจ้า ถ้าเกิดพี่น้องอยากเฮ็ดดอกกุหลาบพี่น้องก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้คือกันจ้าพี่น้อง แบบว่าผู้ใดหาซื้ออันแบบว่าร่มอ่ะแบบว่าอ่าเฮ็ดดอกไม้นะคะแบบว่าเป็นฐานอันนั้นให้พี่น้องหาซื้อบ่ได้พี่น้องก็ใช้ไม้คือของพี่TIK'S ก็ได้คือกันจ้าแบบว่าเฮาเหลาก็ได้ค่ะเหลาไม้ไผ่ค่ะพี่น้อง เหลาให้มันได้ขนาดแบบว่าส่ำนิ้วก้อยเฮานี่ก็ได้จ้าแล้วเฮ็ดตามพี่TIK'S หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีแดงเนาะค่ะพี่น้องสีแดง พี่น้องจะสังเกตได้ว่าเห็นเค้กของพี่TIK'S พี่TIK'Sจะบ่ได้ว่าเฮ็ดแบบสไตล์เรียบเนียนค่ะพี่น้องพี่TIK'Sเฮ็ดสไตล์แบบนี้ค่ะมันก็เป็นแบบว่ามันเป็นสไตล์ของมันค่ะพี่น้องมันก็เบิ่งแล้วงามบ่จำเป็นต้องเรียบเนียนเสมอไปเนาะจ้ะเนาะอ่าต่อไปจ้าอีกอ่าอีกแบบที่สองเนาะจ้ะเนาะเค้กตัวนี้นะ พี่TIK'Sจะใส่เค้กช็อกโกแลตด้วยกันพี่น้องแต่ว่าพี่TIK'Sจะใส่อ่าบัตเตอร์ครีมสีขาวนะคะคือว่าอ่าวานิลลา หลังจากนั้นพี่TIK'Sจะใส่สีดำ อ่าสีดำตัวนี้นะบ่แม่นอ่าอ่าบ่แม่นบัตเตอร์ครีมเด้อจ้ามันเป็นอ่า เจลค่ะพี่น้องเขาเอิ้นแบบว่า whipping gel เนาะค่ะเนาะมันเป็นสีแบบผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แบบว่าเป็นสำเร็จรูปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอาจจะหาซื้อแบบนี้มามาเฮ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องแบบว่าผู้ใดต้องการสีดำ whipping gel ค่ะพี่TIK'Sก็มาแต่งเฮ็ดเป็นลวดลายจ้ะพี่น้อง เค้กตัวนี้นะพี่TIK'Sก็บ่ได้ปาดให้เรียบเนียนเด้อจ้ะ พี่TIK'Sก็เอาสปาตูล่าน้อยค่ะเกลี่ยเนาะค่ะเนาะให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่TIK'Sถึงบอกพี่น้องว่าการทำเค้กเนี่ยบ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้มันเรียบเนียนตรงเป๊ะๆอิหยังมากมายค่ะพี่น้องก็คือว่ามันเป็นสไตล์เพราะว่าอยู่นี่นะคะเจ้าเฮ็ดเป็นแบบสไตล์แบบจั่งซี้นะคะพี่น้อง บางอย่างอะที่พี่TIK'Sเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดวิดีโอหลายๆอย่างนะคะพี่น้องให้พี่น้องเห็นพี่น้องอาจจะสังเกตว่าเอ้าพี่TIK'Sคือเฮ็ดเค้กบ่ค่อยแบบว่าบ่ค่อยเรียบบ่ค่อยเนียนน่ะคือว่าพี่TIK'Sติดนิสัยเนาะค่ะพี่TIK'Sติดนิสัยจากการที่แบบว่า อ่าแต่งเค้กแบบว่าสไตล์ฝรั่งเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าจะมักแบบว่าสไตล์จั่งซี้นะคะพี่น้องมันจะงามมันเป็นมันคลาสสิกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วมันสิงาม เราเฮ็ดแบบนี้มันมันบ่แม่นว่าขี้ร้ายเดะค่ะพี่น้องมันก็งามเดะงามในรูปแบบของเค้ก รูปแบบสไตล์ของมันจ้ะ บางอย่างน่ะเราอย่าไปยึดติดค่ะพี่น้องเราต้องมีไอเดียใหม่ๆเนาะค่ะเนาะออกแบบใหม่ๆไปเรื่อยๆเราอย่าไปยึดติดว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เอาแผ่นช็อกโกแลตพี่TIK'Sมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาให้เบิ่งค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็ลืมนี่จ้าพี่น้องก็เลือกได้เลยนะจ๊ะเนาะพี่TIK'Sจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆแล้วก็แกะออกมาค่ะพี่น้อง นี่จ้ามันสิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะนี่หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็มาวางเทิงเค้กค่ะพี่น้องอันนี้พี่TIK'Sวางโซ่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะพี่TIK'Sบ่ได้ว่าแต่งให้มันงามหรืออิหยังดอกพี่TIK'Sเอามาแกะแล้วก็ วางโซ่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ แบบว่าเอาวิธีการอ่าเฮ็ดช็อกโกแลตแบบว่าเอามาแต่งเค้กให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โดยปกติแล้วพี่TIK'Sก็บ่ใส่ดอกแต่ว่ามื้อนี้พี่TIK'Sอยากอยากให้พี่น้องเห็นการอ่า การแกะอ่าแบบว่าการเฮ็ดลวดลายช็อกโกแลตอยู่เทิงกระดาษแบบว่าเราสามารถมาแต่งอ่าเป็นอ่าแบบว่า แต่งเทิงเค้กได้นะคะพี่น้อง พี่น้องอยากวาดเป็นรูปการ์ตูนก็ได้เนาะค่ะเอาช็อกโกแลตมาวาดเป็นรูปการ์ตูนแล้วก็รอให้มันแข็งเนาะค่ะก็ได้คือกันเนาะจ้ะ แบบว่าเราสามารถออกออกแบบไอเดียอิหยังต่างๆเป็นของเราเองได้ค่ะพี่น้อง อันนี้นะพี่TIK'Sก็ใส่สีสีม่วงเนาะค่ะทำเป็นดอกไม้ค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็ทำทำจากอ่า อ่า ไม้เสียบแอปเปิลคือกันพี่น้องเอาไม้เสียบแอปเปิลเป็นฐาน พี่น้องอันอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้าเด้อเพราะว่าปิอันเค้กนี่อันพี่TIK'Sเฮ็ดไว้หลายๆเนาะค่ะเนาะแบบว่ามันจะขายดีช่วงนี้นะพี่TIK'Sก็เลยเฮ็ดไว้หลายๆเก็บไว้ในตู้ พี่TIK'Sจะเฮ็ดเก็บไว้ในช่องฟรีซจ้านี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณ